อิงอิงเผยเคยโดนทำร้าย หัวปากเส้นเลือดในตาแตกหลังเห็นข่าวนิวนิวเติ้ลจากกรณีดราม่าทำร้ายร่างกายระหว่างนิวนิวเอวเด้งและเติ้ลธนพลที่กำลังอยู่ในกระแสออนไลน์ในตอนนี้ล่าสุดเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวอิงอิงอิงนภัสโอภาสสิริรัตน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าฟังข่าวเติ้ลนิวนิวนึกถึงตัวเองตอนหัวแตกปากแตกเส้นเลือดในตาแตกตัวเขียวตัวช้ำระบมผู้ชายทำร้ายผู้หญิงโคตรไม่เป็นสุภาพบุรุษขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ